สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะ มื้อนี้กะก่อนจะไปแสดงความยินดีกะขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ใดที่บ่มีบ่ได้โชคเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ แล้วก็กะแสดงความดีใจสำหรับผู้ที่มีโชคเนาะค่ะเนาะ เจพัดก็จะมาอัปเดตเลยเนาะค่ะหลังจากที่รัฐบาลประกาศไปแล้วเนาะค่ะ ว่ามีเลข สายใดแน่วิ่งสายใดแน่เขาเนาะค่ะท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับชมรับฟังเจพัดก็ขอฝากช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะ ช่องเบาเส Channel เด้อค่ะเจพัดผ้ารวยเบาเส Channel กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะคะเจพัดก็จะ มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามีสำนักใดเขาแน่ที่เจพัดได้นำเสนอเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเลขวิ่งสายทหารเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะ เลขวิ่งสายทหารที่ว่าครั้งแรกเพิ่นมาแปดครั้งที่สองมาหาเนาะค่ะครั้งที่สามมาเก้ามันเข้าเข้าแต่เลขแปดเด้อค่ะเลขวิ่งสายทหารเข้าเลขแปดตัวเดียวเนาะค่ะ ส่วนสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ เลขวิ่งดวงดาวสูตรดวงดาวของเจพัดนี่เจพัดให้วิ่งแปด ล่องหกลูดที่แปดเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดปึ่งเข้ามาชมคลิปกะ ให้ พี่น้องเขาไปย้อนเบิ่งเนาะค่ะเจพัดจะลงให้แต่ตอนแรกคลิปแรกเลยหลังจาก หลังจาก มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งเนาะค่ะมื้อนั้นเจพัดก็ลงให้วันที่สิบหกคือกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเมษายนหลังจากที่ รัฐบาลประกาศฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะมาตามต่อแบบไวเลยเนาะค่ะเนาะถ้าโดนไปเจพัดกลัวจะมีกระแสเข้ามาแล้วมันจะมาปั่นแบบว่าเจพัดจะบ่ คล้ายๆว่ามันก็เอ็นเอียงไปแน่เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม แต่ที่นี่เจพัดให้วิ่งแปด ล่องหกเด้อค่ะ วิ่งลูดแปดเนาะค่ะเนาะวิ่งลูดแปด สามตัวเจพัดจับให้มันมีเก้าเนาะค่ะเนาะมันมีแปดมีหาแปดหาเก้าเก้าหาแปดจับคู่บ่ถูกนะคะเจพัดจับคู่ให้บ่ถูก แต่ว่าตัววิ่งกับตัวลูดกับตัวล่องนี่คือถูกนะคะนะ ถูกเลยนะคะถูกทึ่งแล้วก็สิมี เอ่อเซียนปะโคนชัยเนาะค่ะเนาะ เซียนปะโคนชัยที่เพิ่นโทรมาให้แนวทางกับเจพัดเนาะค่ะเนาะวิ่งเพิ่นเข่าเด้อค่ะเด้อเข่าสามโตเลยค่ะวิ่ง ศูนย์ หนึ่ง หกเพิ่นเด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะเนาะส่วนหกกับเข่าเด้อค่ะ แต่ว่าจับคู่กับบ่เข่าคือกันกับเจพัดเนาะค่ะจับคู่บ่เข่าแต่ว่าส่วนเลขวิ่งเพิ่นเข่าสามโตเลยค่ะท่านผู้ชม เข่าสามโตเลย คันมาจับใส่ของเจพัดแปดนี่ของเพิ่นขาดแปดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่มีแปดเด้ค่ะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่น เข่าเทิงสามโตเลยสำหรับเซียนปักโคนชัยเนาะค่ะแล้วเฮาก็จะมาตามต่อเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็น แนวทางเนาะค่ะเนาะที่ว่างวดที่แล้วว่ามีไผเข้าแต่สำหรับสำนักอื่นๆนี่บ่มีเข้าเลยเนาะค่ะ เงียบเงียบสงัดนะคะเงียบสนิท จิตสายหน้าเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะค่ะเนาะ กะ เจพัดกะอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่เข้า สมัยแตะกอนที่เจพัดพันได้มา อันนี้เลขค่ะค่ะเจพัด คำนวณเองซื้อเองรูดเองนี่เจพัดถือเลขบ่ได้เว้าเนี่ยนะคะถือทุกงวด แต่ว่าเจพัดมาเฮ็ดตรงนี้เจพัดก็บ่รู้กันว่าเจพัด เป็นอีหยังเนาะค่ะเนาะ บ่ถือเลขคือกันเด้อค่ะแต่ว่าก็วิ่ง วิ่งให้ตัววิ่งตัวรูดถูกแต่ว่าเจ้าของบ่รูดงวดนี้บ่ได้รูดเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจพัดก็จะมาให้เบิ่งเนาะค่ะแล้วก็จะมีเป็นแนวทางเจพัดจะลงให้ก่อนเลยนะคะงวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้าเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้าเด้อค่ะฝ่าวก่อนเลยค่ะบ่ต้องไปสนใจว่าจับเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือจังงวดนี่ล่ะค่ะ สูตรดวงดาวนี่มันก็เจพัดก็เฮ็ดมาโดนแล้วก็เป็นที่จะจะน้อยครั้งเนาะค่ะที่ว่ามันจะผิดพลาด แต่ว่าตัวเลขมันก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจพัดก็จะให้เบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะว่างวดที่แล้วมันมันเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะไป ค่ะนี่ก็เป็น เลขวิ่งสายทหารงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะก็เข้าที่แปดเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ งวดที่แล้วเด้อค่ะงวดวันที่หนึ่งเมษายนเนาะค่ะสายทหารเข้าที่แปดเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็มาเบิ่ง นี่ เลขเซียนปะโคนชัยเนาะค่ะที่เพิ่นโทรมาให้แนวทางกับเจพัดเนาะค่ะเนาะ เข้าเด้อค่ะแต่ว่าส่วนจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมจับคู่เพิ่นจับบ่เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่น โตเด่นโตร่องเข้าเบิดทั้งสามเด้อค่ะถ้ารูดตัวนี้คือเขาได้เบิดเลย ได้เบิดเลยเนาะค่ะเนาะเข้าเบิดสามตัวเด้อค่ะ เข้าทั้งหมดสามตัวนะคะเลขวิ่งเซียนปักโคนชัยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมนี่เนาะค่ะเนาะ นี่งวดที่แล้วนะคะเด้องวดที่แล้ว งวดวันที่หนึ่งนะคะ ย้ำว่าอันนี้เจพัดให้เบิ่ง ส่วนนี้ก็เป็นเลขวิ่งของเจพัดเนาะค่ะลงไปตั้งแต่เลขออกแล้วคือกันเนาะค่ะเนาะ หนึ่งเมษายนหกหกห้าเด้อค่ะวิ่ง เจพัดให้วิ่งแปดล่องหกวิ่งลูดที่แปดเนาะค่ะแต่ว่าเจพัดจับคู่บ่บ่ถือคือกันเด้อค่ะกับเซียนประคนชัยเพิ่นก็จับคู่บ่ถือแต่ว่าตัววิ่งตัวลูดถ้าผู้ใดมักวิ่งมักลูดคือจัดเลยเด้อค่ะเด้อ นี่อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะให้เบิ่งกัน มีแค่นี้แหละค่ะที่ถือหลายๆสำนัก แล้วงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เจพัดก็ได้คำนวณดวงดาวคือสูตรดวงดาวมันคำนวณล่วงหน้าได้เป็นปีๆเนาะค่ะเนาะบ่บ่ได้จำเป็นต้องว่าเลขออกบ่ออกก็คือเฮาคำนวณได้เลย แล้วงวดวันที่สิบหกเมษายนนะคะวันที่สิบหกเมษายนงวดพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันที่สิบหกเมษายนสูตรดวงดาวของเจพัดเนาะค่ะเนาะ เจพัดให้วิ่งเก้ารองห้า ลูดวิ่งลูดเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดต่อมานะคะ เจพัดบ่ได้ว่าเลขออกมือใดบ่มือใดเจพัดเบิ่งดวงดาวอันนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะสูตรดวงดาวเจพัดวิ่งเก้ารองห้าลูดเก้านะคะ สามตัวเจพัดเจ็ดจับให้ เจ็ดเก้าห้านะคะ ชุดสองตัวบนรางจับให้แค่สามคู่มีร่องตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ห้าเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าร่องที่เจ็ดเก้าเด้อค่ะร่องเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ งวดประจำวันที่สิบหก งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขวิ่งสูตรดวงดาวนะคะของเจพัด วิ่งเก้ารองห้าลูดวิ่งลูดเก้านะคะ จับคู่สามตัว เจ็ดเก้าห้า จับชุดสองตัวนะคะห้าเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าล่องที่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแค่นั้นเนาะค่ะเนาะนี่นะคะงวดต่องวดสิมาเด้อค่ะวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะเด้อ กะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเจพัดกะ เอามาให้เพื่อว่าให้พี่น้องไปเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นี่เป็นสูตรคำนวณดวงดาวเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดสิมานี่เด่นเก่าอีหลีค่ะเก่ามาแทงงวดนี้ นี่เนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็น เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามเนาะค่ะถ้าบ่ชอบก็ผ่านตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะเจพัดก็บ่รู้ว่าเลขสิเข้าจะออกตัวใดแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็ จับคู่บ่ถูกเนาะค่ะแต่ว่าวิ่งรูดนี่วิ่งรูดนี่ได้เนาะค่ะเนาะวิ่งแปดล่องหกเนาะค่ะงวดงวดนี้เนาะค่ะ แต่ว่างวดต่อสิมานี่วิ่งเก้ารองห้าเด้อค่ะเด้อรูดเก้าเด้อค่ะวิ่งรูดเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขสำหรับเป็นสูตรดวงดาวของเจพัดเนาะค่ะจับเองคำนวณเองเด้อค่ะเด้อ แบบไวเลยออกก่อนไผเนาะค่ะเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้เจพัดก็ ขอฝาก ช่องเจพัด พารวยเนาะค่ะช่องบ่าวเส Channel เด้อค่ะถ้าบ่อยากพลาดในตัวเลขวิ่งเด็ดๆกะให้ท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ